สวัสดีจ้าทุกคนมาเตรียมแปลงดิน เตรียมแปลงเตรียมดินไว้ปลูกผักโอ้ยหมดแดงใส่กระไรชิบหาย ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ มีทุกปีทุกรอบเลย ขึ้นหัวตีนคนพุ่นเด่นน่ะ เฮ้ย คัน ยังปยาโดนเพิ่นแดงใครกัดไม่ได้เลยมันคว้างมันเปื่อย ได้ <coughs> นี่แต่หมดแดงทรายจะปลูกผักได้กินไหมยังไม่รู้เลยเด้อ เตรียมดินไว้ก่อนทุกคนเด้อ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไม่มีการเตรียมกันล่วงหน้าดอกเด้อทุกคน มีแต่พอมาเจอหมดหรอกคนหนึ่งก็โดนหมดกัดก็ไม่ได้ เปื่อยปะยาเนี่ยเปื่อย อันเก่าโดนกัดยังไม่ทันหายเลย ขึ้นมาอีกแล้ว ดินก็จะได้แค่แปลงเดี๋ยวนี้ละมั้ง ทำไปเรื่อยๆรอหนาว เดี๋ยวหนาวมาก็ไม่ทันการแล้วเพราะว่า ผักจังหาเพาะ กระชาด้วยปีนี้ไม่ได้เพาะทิ้งเอาไว้ อีกสัก2 บุญปีก่อนเด้อ จะซับเขาโบโบดินแข็งแท้ๆ ดินเป็นดินดานๆเดิน จะซับเขาบ่บุ โอ้ ไม่ได้ แค่นี้แหละ พอกัน เราจะมาเข้ากัน ดินพื้นก็ดิน ที่เรามักเอาไว้เนาะ อันนี้เรามักอะไรดูดอ่ะ อันนี้เรามักเอาไว้แล้ว ก็จะมาซับใส่กัน โอ้ยดิน พื้นจริงๆขุดไม่ขาวเลยทุกคนแข็งแข็ง ทางใต้นะ อันนี้เอาดินที่ เรามักมันต้องผสมกันเนาะ ทำไมผสมมันก็จะเค็มโพดเลย ไม่ใช่หิน จากฝนมาจากยังไง เพราะว่าที่เรามักเอาไว้นะมันมีแค่เศษใบไม้เนี่ยเศษใบไม้นี่ใบไม้ก็ยังไม่ ย่อยสลายไปหมดเท่าไรเลย พอดีเลยเอามาเปื่อยในร่องพัก เอาออกก่อน มันจะเอาแต่ดินที่เรามักก็ไม่ได้นะย่านมันเค็ม เค็มอยู่เลยแหละเพราะว่าขี้หมูหลาย ใส่ขี้หมูหลายเลย ซับๆให้เข้ากัน เราจะไม่รองพื้นเด้อรอบนี้เราจะไม่รองพื้นปุ๋ย เคมีเนาะเราจะเอาแต่ปุ๋ยหมัก ที่เราหมักเอาไว้เอาโตนหน่วยสับปะรด ซับๆเข้ากัน ผสมดิน หมักก็ อะไรนะ ดินดีดิน เขาบอกเขาจะให้มันจืด แล้วมันจะเข้มโพดมันจะ ไม่ได้กินเนี่ย ดินดีเนาะก็หน่อยเดียวเอง ไม่แต่ดินมากเลย จะช่วยได้ไหมโอ้ปวดหลัง เดี๋ยวทิมก่อน ดินที่เอามาผสมนิดเดียวเองเนาะ เข้ากัน ข้างใต้มันคุดไม่เข้าอ่ะ คุดเข้ามาก็เป็นดินแผ่นเปิงเลิงเปิงเลิงเลย เสร็จแล้วทุกคน แปลงผักแบบลวกๆแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆแล้วเนาะ โอเคเสร็จแล้ว อันนี้เป็นผักบุ้งกำลังขึ้นเลยทุกคนเด้เดี๋ยวค่อยมาพามาดูผักบุ้งอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย อันนี้ผักบุ้งเด้อเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ ผักบุ้งอันนี้คือกำลังขึ้นงามงาม อีกสัก 2-3 วันพุ่นแหละงาม